สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านสระอีกันค่ะ เริ่มต้นจากการอ่านสระอีแบบหนึ่งพยางค์ก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มเลยค่ะ กออีกี
กออีกี
งออีงี
งออีงี
บออีบี
บออีบี
ยออียี
ยออียี
มออีมี
มออีมี
สออีสี
สออีสี
พออีพี
พออีพี
ชออีชี
ชออีชี
วออีวี
วออีวี
จออีจี
จออีจี
ฝออีฝี
ฝออีฝี
ขออีขี
ขออีขี
รออีรี
รออีรี
ทออีที
ทออีที
ลออีลี
ลออีลี
ปออีปี
ปออีปี
คออีคี
คออีคี
ออีอี
ออีอี
คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทดสอบการเขียนสระอี โดยครูจะมีภาพให้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดและดินสอได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มีสิบข้อ พร้อมแล้วนะคะ ไปข้อหนึ่งเลยค่ะ รูปนี้ค่ะ คืออะไรคะ ใส่คำตอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อสองค่ะ ตัวนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย ได้แล้วนะคะ ไปข้อสามค่ะ ข้อสามเขาทำอะไรคะเนี่ย ได้แล้วนะคะ ไปข้อสี่กันค่ะ ข้อสี่ตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ใส่คำตอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อห้าค่ะ ข้อห้าหมายถึงเดือนทั้งสิบสองเดือน เรียกรวมกันว่าอะไรคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อหกค่ะ ข้อหกภาษาอังกฤษตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ ได้แล้วใส่คำตอบเลยค่ะ ไปข้อเจ็ดนะคะ อ่า ข้อเจ็ดอันนี้คืออะไรคะ ใส่คำตอบเลยค่ะ ไปข้อแปดนะคะ ข้อแปดตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย มีความหมายคือต้นไม้ด้วยนะคะ ได้คำตอบแล้วใส่เลยค่ะ ไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้าคือรูปอะไรคะ ได้แล้วใส่คำตอบเลย สุดท้ายข้อสิบมาเลยค่ะ ภาษาอังกฤษตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ ได้แล้วใส่คำตอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันค่ะ ว่าที่ทำมาสิบข้อถูกหรือเปล่า นักเรียนตรวจด้วยนะคะ มาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง รูปอะไรคะ
ผีค่ะ
ผีสะกดคำว่าผีค่ะ
ผออีผี
ต่อไปข้อสอง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
บีค่ะ
B สะกดคำว่า B ค่ะ
บออีบี
ต่อไปข้อสาม คือรูปอะไรคะ
ตีค่ะ
ตี สะกดคำว่าตีค่ะ
ตออีตี
ข้อที่สี่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
พีค่ะ
P สะกดคำว่า P ค่ะ
พออีพี
ต่อไปข้อห้า เดือนทั้งสิบสองเดือนเรียกรวมว่าอะไรคะ
ปีค่ะ
ปี สะกดคำว่าปีค่ะ
ปออีปี
ต่อไปข้อหก ภาษาอังกฤษตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตัวดีค่ะ
ตัว D สะกดคำว่า D ค่ะ
ดออีดี
ข้อเจ็ด คือรูปอะไรคะ
สีค่ะ
สี สะกดคำว่าสีค่ะ
สออีสี
ข้อแปด ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ทีค่ะ
ที สะกดคำว่าทีค่ะ
ทออีท
ยังมีความหมายว่าต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ี ค่ะ
ต่อไปข้อที่เก้า คือรูปอะไรคะ
แม่ชีค่ะ
แม่ชี สะกดคำว่าชีค่ะ
ชออีชี
และสุดท้ายคือข้อสิบ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ซีค่ะ
ซี สะกดคำว่าซีค่ะ
ซออีซี
เก่งมากเลยค่ะทุกคน ได้สิบคะแนนเต็มกันหรือเปล่าคะ นักเรียนลองนำคำตามรูปภาพไปแต่งประโยคกันดูนะคะ และให้ผู้ปกครองตรวจเลยว่าเราทำถูกหรือเปล่า ต่อไปเป็นการฝึกอ่านสระอีแบบสองพยางค์นะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ซออีซี
ซออีซี
ดออีดี
ดออีดี
ซีดี
ซีดี
ตออีตี
ตออีตี
ผออีผี
ผออีผี
ตีผี
ตีผี
มออีมี
มออีมี
สออีสี
สออีสี
มีสี
มีสี
ทออีที
ทออีที
วออีวี
วออีวี
ทีวี
ทีวี
มออีมี
มออีมี
ดออีดี
ดออีดี
มีดี
มีดี
ชออีชี
ชออีชี
วออีวี
วออีวี
ชีวี
ชีวี
พออีพี
พออีพี
ทออีที
ทออีที
พีที
พีที
ซออีซี
ซออีซี
พออีพี
พออีพี
ซีพี
ซีพี
มออีมี
มออีมี
ฝออีฝี
ฝออีฝี
มีฝี
มีฝี
สออีสี
สออีสี
ดออีดี
ดออีดี
สีดี
สีดี
เก่งมากเลยค่ะทุกคน คราวนี้เราจะมาลองทดสอบคำที่มีสระอีสองพยางค์นะคะ โดยที่คุณครูจะมีรูปภาพให้ห้าข้อค่ะ เตรียมสมุดและดินสอ พร้อมแล้วไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ ได้แล้วใส่คำตอบเลยค่ะ เป็นสระอีมีสองพยางค์นะคะ เสร็จแล้วไปข้อสองกันค่ะ อ่า รูปนี้คือแผ่นอะไรคะ ได้แล้วใส่คำตอบเลยค่ะ ไปข้อที่สามนะคะ เอ๊ะ ปั๊มอะไรคะเนี่ย ได้แล้ว ใส่คำตอบเลยค่ะ ไปข้อที่สี่นะคะ รูปนี้เขาทำอะไรคะ อ้าว ได้แล้วนะคะ ไปข้อที่ห้ากันค่ะ สังเกตนะคะว่าในมือเขามีอะไร เสร็จแล้วนะคะ เก่งกันมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาเฉลยกันดีกว่าว่าที่ทำไปถูกต้องหรือเปล่า มาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ
ทีวีค่ะ
ทีวี สะกดคำว่าทีวีค่ะ
ทออีทีวออีวีทีวี
ต่อไปข้อที่สองคือแผ่นอะไรคะ
ซีดีค่ะ
ซีดี สะกดคำว่า ซีดี ค่ะ
ซออีซีดออีดีซีดี
ข้อที่สามคือปั๊มชื่ออะไรคะ
พีทีค่ะ
พี ที สะกดคำว่า พี ที ค่ะ
พออีพีทออีทีพีที
รูปที่สี่เขากำลังทำอะไรคะ
ตีผีค่ะ
สะกดคำว่าตีผีค่ะ
ตออีตีพออีผี ตีผี
ข้อสุดท้ายในมือของน้องมีอะไรคะ
มีสีค่ะ
มีสี สะกดคำว่ามีสีค่ะ
มออีมีสออีสี มีสี
เก่งมากเลยค่ะ ได้ห้าคะแนนเต็มกันหรือเปล่าคะ แล้วนักเรียนลองนำคำในรูปภาพไปแต่งประโยคดูนะคะ แล้วลองให้ผู้ปกครองตรวจเลยจ้า เก่งกันมากๆเลยค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย